สวัสดีค่ะ อากาศดีมาก ดีมากๆวันนี้ วิ่งเสร็จแล้ว นั่งแป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะเดินกลับแล้ว ไม่ไกลจากบ้านค่ะ วิ่งอยู่แถวบ้านเนี่ยวันนี้ ไม่ไปไกล วันนี้ แดดอุ่นๆนะแดดไม่ค่อยแรงเหมือนเมื่อวาน มันเป็นวันที่ สวยงามอีกวันโอ้ดอกไม้นั่นสวยมาก สวยจริงๆนะ จะซูมให้เห็นก็ไม่ได้เพราะว่าถ้ามันมากล้องตรงนี้แล้วมันถ่ายไม่ได้ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเห็นไหมสีเหลืองๆข้างบนนั่นน่ะ มันเป็นพวงระยะระยะ สวยงามมาก สวยจริงๆค่ะ โอ้ เย็นสบาย เหงื่อเต็มตัวเนี่ย ดีใจมากนะเหงื่อออกเนี่ย ยิ่งออกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเบิร์นเยอะเท่านั้น บางวันวิ่งนะไม่มีเหงื่อเลยฮะเพราะลมใช่ไหมลมมันแรงลมมันก็พัดเอาเหงื่อออกไป เราก็เลยไม่ชัวร์ว่า เราเบิร์นบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าเราได้เห็นเหงื่อตัวเองเนี่ย มั่นใจว่ามันเบิร์นจริงๆ แต่จริงๆมันก็เบิร์นทุกวันแหละ บางทียิ่งหน้าหนาวนะวิ่งนะ ไม่มีเหงื่อเลย วิ่งวิ่งร้อนนะ หยุดปุ๊บหนาวเลยหน้าหนาวอ่ะ ท้องฟ้าสีสวยสวย ก็อย่างที่บอกค่ะ มีเวลามีโอกาสก็ออกกำลังกายกันนะคะ จะได้แข็งแรง เราต้องดูแลตัวเราเองไม่มีใครมาดูแลเรานะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ หลายๆคนอะคาดหวังจะเจอคนรัก ที่รักตัวเองจริงๆใช่ไหมให้เขามาดูแลเรา มาคอยห่วงใยเราทำโน่นทำนี่ให้เรา แต่เราคิดว่ามันไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ คนที่จะดูแลตัวเราได้ดีที่สุด และรู้จักตัวเราได้ดีที่สุด คือตัวเราเอง วันที่เรามาเรามาคนเดียว ถึงแม้เราจะเจอคนที่รักเราดูแลเราดีขนาดไหน วันที่เราไป เราก็ต้องไปคนเดียว ฉะนั้นน่ะโดยส่วนตัว เชื่อว่าทุกคนต้องมองหาคนที่รักคนที่ใช่อยู่แล้วแหละแต่โดยส่วนตัวแล้วอ่ะใช่ส่วนตัวก็เคยคาดหวังที่คิดแบบนั้นแหละแต่เดี๋ยวนี้ไม่คิดแล้วนะไม่เคยคิดว่าคาดหวังจะเจอคนที่รักเราดูแลเราจริงๆจังอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตไม่นะ ไม่มีใครที่จะอยู่กับเราไปได้ตลอด ไม่ว่าเขาจะรักเราแค่ไหนอะถึงเวลาของเราเราก็ต้องไปคนเดียวนะนะ จริงๆ อันนี้จริงๆเรื่องจริงไม่อิงไม่ยากต้องยอมรับความจริง Good morning.
How are you?
I'm good, thanks. How are you?
Running today?
Oh, just finished.
Have you?
Yeah.
Yeah.
All right.
Got another event coming up? Or?
Yeah, I'm going to sit. Oh no, not New Zealand.
Are you?
New Zealand, January.
Oh, wow. Okay.
Big marathon there.
Yeah. Which one do you?
Yeah. At Auckland.
In Auckland itself?
Yeah.
Yeah. Yeah, I've done a couple there.
Do you?
Yeah.
Really?
Yeah, a little while ago now. But
Wow.
And Rotorua, there's quite a good one there as well, a bit further south. So, yeah, you'll enjoy that.
You awesome. Yes, I'm looking forward for that.
Yeah.
All right.
Have a good holiday too.
Thank you.
Yeah.
Yeah, we're gonna off for 10 days. Yeah, spend time there.
Yeah, that's it. Yeah, lovely.
Yeah. And also the first time for me to see New Zealand.
Oh, yeah.
Yeah.
Yeah, I'm from there originally, so.
Do you?
Yeah.
You from there?
Yeah.
Oh, you not miss your home? Oh?
Oh, yeah, I should be going back shortly just to say hello, catch up with the family.
Oh, yeah, that's nice.
Still got family back
Christmas?
there.
Probably after.
Yeah. All right. Have a good day. See ya. ก็เจอคุณลุง ไม่รู้จักแกนะ แต่ว่าอย่างว่ารู้จักหน้าไง เราวิ่งทุกวันเจอเขา เขาก็พาหมาเขาเดินออกกำลังกายทุกวัน แกคงปลดเกษียณแล้ว แกบอกแกมาจากนิวซีแลนด์นะ เราจะไปวิ่งแข่งมาราธอนที่นั่น น่าจะเดือนมกรา ไปวิ่งมาราธอนที่นั่น มาราธอนที่ใหญ่เลยล่ะ เป็นอีเวนท์ที่ใหญ่เลย แต่ว่าเราจะวิ่งแค่ฮาล์ฟมาราธอนนะ ก็ 22K ก็ <laughs> ตั้งหน้าตั้งตารอ ตื่นเต้น ตื่นเต้นทุกครั้งเลย ทั้งๆ ที่เราไม่ได้เป็นนักวิ่งอาชีพนะ ไม่ได้วิ่งเพื่อมีรายได้อะไรแบบนั้น ไม่ใช่ เราเป็นนักวิ่งมือสมัครเล่น เป็นนักวิ่งมาราธอนมือสมัครเล่น วิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งเพื่อท้าทายตัวเอง วิ่งเพื่อออกกำลังกาย นั่นคือเป้าหมายเรา ไม่ใช่เป้าหมายเพื่อ earn money เราไม่ใช่นักวิ่งมืออาชีพ Alright อย่างที่พูดอะนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าอื่นใด มากกว่าเงินทอง มากกว่าอื่นใด เรามีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพจิตเราก็ดี รักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ